เจริญสุขเจริญธรรมมายังญาติโยมพุทธศาสนิกทั้งหลาย ในคลิปนี้พระอาจารย์จะมาพูดถึงในเรื่องของ ขันธ์ห้าว่า เราเนี่ยควรจะศึกษาอย่างไรเราควรจะมอง ขันธ์ทั้งหลายนี้เป็นอย่างไร ถึงจะทำให้เราเกิดปัญญา นะ ในร่างกายในชีวิตของเราเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงกำหนด มีองค์ประกอบอยู่ห้าอย่างก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ แต่ในที่นี้เนี่ย คือในเรื่องของรูปเนี่ย เราก็เคยฟังกันมาเยอะแล้ว พระอาจารย์จะมาพูดถึงในเรื่องของนามธรรม นะ ซึ่งนามธรรมก็มีอยู่ เวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ นะ ท่านบอกว่า ชีวิตของเรานี้ประกอบไปด้วย รูปนามนะถ้าเราย่อลงมาจากขันธ์ห้าคือรูปนามนะทีนี้ส่วนที่เป็นนามเนี่ย ส่วนที่เป็นตัวหลักของมันก็คือธาตุรู้ นะ ธาตุรู้ ในจำนวนสี่ขันธ์คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย วิญญาณนี่เป็นตัวธาตุรู้ นะ แล้วอีก สามขันธ์คือเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ไอ้สามขันธ์นี้เนี่ยท่านเรียกว่า เจตสิก ก็คือธรรมที่ประกอบ ขึ้นมา ธรรมที่ประกอบอยู่กับ ตัว วิญญาณ นะตัววิญญาณธาตุหรือว่าธาตุรู้เนี่ย ก็หมายความว่า ขันธ์ที่เป็นนามขันธ์ทั้งสามเนี่ยมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ของตัวธาตุรู้เอง นะคือธาตุรู้เนี่ยมันจะรู้อะไรได้เนี่ยมันจะต้องอาศัยขันธ์เหล่านี้ มันจะรู้อารมณ์ได้มันก็จะต้องอาศัย เวทนาขันธ์ นะ มันจะ ใช้ความจำได้มันก็อาศัยสัญญาขันธ์ นะมันจะคิดปรุงแต่งได้มันก็จะต้องอาศัยสังขารขันธ์ เห็นไหม แท้ที่จริงแล้วตัวหลักที่พระอาจารย์เคยพูดมาตลอดก็คือตัววิญญาณนี่แหละคือธาตุรู้นะ ทีนี้ อ่า คนปกติเราที่ไม่เข้าใจในเรื่องนี้เนี่ย เราจะแยกแยะอะไรไม่ออกเลย คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะรู้ไปหมดนะ รู้โศกเศร้าเสียใจรู้ดีใจ จำสิ่งโน้นสิ่งนี้ได้ หรือว่าคิดสิ่งโน้นสิ่งนี้มันเหมือนกับมันมีอันมันเป็นอันเดียวกันไปหมด นะ ความรู้สึกกับธาตุรู้ก็มันก็เป็นอันเดียวกันไปหมดเลยมันจะรู้สึกว่าไอ้ ตัวเรารู้ว่าเรากำลังเสียใจอย่างเงี้ยตัวเรารู้ว่าเรากำลังดีใจอย่างเงี้ย ตัวเรารู้ว่าเราจำได้อย่างเงี้ยตัวเรารู้ว่าเรากำลังคิดอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นอันเดียวกัน นะ เมื่อเราไม่สามารถที่จะจำแนกแยกแยะออกจากกันได้ระหว่างธาตุรู้ กับตัวเจตสิกคือธรรมที่ประกอบกันเนี่ย เออ เราก็จะไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางได้ นะเพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านเป็นนักปฏิบัติท่านจึงบอกว่า เราจะต้องแยกแยกธาตุแยกขันธ์ นะ คือให้เห็นชัดเจน เราจะทำอย่างไรให้เราเห็น เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือที่ต้องใช้ เป็นแค่สิ่งที่เราจะต้องใช้เป็นสิ่งที่เราแค่เพียงอาศัย เหมือนเรา เป็นนายช่างอ่ะ เราก็จะต้องอาศัยเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นเลื่อยเป็นค้อนตอกตะปูอะไรก็แล้วแต่ นะทีนี้พระอาจารย์อยากให้อยากจะให้เรามองสิ่งเหล่านี้น่ะ ไอ้ที่เป็นขันธ์เหล่านี้คือเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยให้มันเป็นเหมือน ค้อนตอกตะปูได้ไหม ให้มันให้เรามองเห็นเด่นชัดว่ามันเป็นแค่ของใช้ เป็นเครื่องมือที่เราจะต้องใช้ ไม่ใช่ตัวเรา เราเป็นผู้ใช้ ตัวเราก็คือตัวธาตุรู้ตัวผู้รู้นี่แหละ ก็ให้สมมุติว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราไปก่อนก็แล้วกัน เพื่อที่จะศึกษา ตัวเจตสิกให้มันชัดเจน นะ ทำอย่างไรเราจะมองว่าไอ้ความรู้สึก พอใจไม่พอใจเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นอาการอีกต่างหาก คือถ้าหากว่ามันไม่มี ไม่มีเจตสิกเหล่านี้เลยเนี่ย ชีวิตมันก็อยู่ไม่ได้ คนเราถ้าไม่มีอารมณ์ รักชอบชังเลยมันก็อยู่ไม่ได้ อ่า คือมันจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตถ้าเราไม่กลัวอะไรอย่างนี้ก็เกิดความประมาท เป็นอันตรายต่อชีวิตถ้าหากเราไม่มีความ เพลิดเพลินไม่ยินไม่มีความยินดีอะไรเลยอย่างเงี้ย ชีวิตมันก็จะอับเฉา ถ้าหากเรามีแต่ความ มีแต่ความโกรธอย่างเงี้ยชีวิตมันจะมีแต่ความร้อนรุ่มเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะฉะนั้น พวกเจตสิกเหล่านี้เนี่ยเอามาประกอบกับ ตัว ตัววิญญาณเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นเกิดความสมบูรณ์คือเป็นองค์ชีวิตที่ สมบูรณ์ นะ ความจำมันก็เหมือนกัน นะมันก็เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง ที่วิญญาณจะต้องใช้ เวลาไปเจออะไรแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้จักจดรู้จักจำ นะ รู้จักคาดการณ์ อ่ารู้จักหมายรู้ เนี่ยในเรื่องของสัญญา นะถ้าเราไม่รู้จักจำเลยเนี่ยสมมติว่าเราไปเจอ อะไรเหตุการณ์ที่มันร้ายๆอาจจะเป็นอุบัติเหตุ ในการทำงานอย่างนี้เราไม่เคย ที่จะจำเราก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนรู้เหตุการณ์เหล่านั้นได้ แล้ว สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆมันก็จะเกิดอยู่ซ้ำซากเรื่อยไปเรื่อยไปหรือไม่มีความจำเลยเงี้ยพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่ เออเห็นกันครั้งเดียวครั้งต่อไปก็จำไม่ได้อย่างเงี้ย เออมันก็จำเป็นต้องใช้ แต่เราเห็นเป็นแค่ของใช้ได้ไหม นะ เราไม่ต้อง เอ่อไปยึดเอาว่า เราจำได้ความจำนั้นเป็นของเรา เอ่อเราเห็นแค่เป็นของใช้จำได้ก็รู้อ่ะ คือตัวธาตุรู้มันมีหน้าที่เดียวจริงๆคือมันรู้ มันไม่ ไปก้าวก่ายเราอยากให้มันเข้าไปก้าวก่ายหน้าที่ของขันธ์อื่นเขา นะอย่างจำได้ก็ไม่ใช่ว่า เราจำได้หรือว่ากูจำได้ไม่ใช่แต่เราที่เราจำได้ก็คือไอ้ธาตุรู้เข้าไปรู้ สัญญาอีกต่างหาก นะมันเข้าไปรู้สัญญาสัญญาทำงานเนี่ยธาตุรู้มันก็ ส่งกระแสเข้าไปรู้เนี่ย หรือว่าไอ้รู้แล้วมันก็ไหลไหลเข้ามาสู่ตัวตัวธาตุตัวธาตุรู้เนี่ย อ่า นี่คือสัญญาขันธ์ นะแล้วอีกขันธ์หนึ่งที่เป็นเจตสิกก็คือสังขารขันธ์นะ สังขารขันธ์นี่เป็นความคิดปรุงแต่ง นะเป็นความคิดที่เป็นเรื่องเป็นราว อ่าหรือว่าเป็นการนึกมโนภาพอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย อ่าซึ่งตัวนี้มันเป็นตัว อ่าเป็นตัวที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิต คนเรามันมีความคิดหลายรูปแบบแม้เรานึกว่าเราไม่คิดแต่บางครั้งเราจำแนกแยกแยะไม่ออกว่า ความคิดที่มันเป็นธรรมชาติอย่างที่เราทำอะไรอยู่คนเดียวเราอยู่เงียบๆคนเดียวทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ไปเนี่ย เราแทบจะไม่รู้เลยว่าเราคิดแต่จริงๆแล้วเรากำลังคิดนะ อ่าเดินไปอย่าหยิบจับนะสมมติว่าหิวน้ำเนี่ยจะไปจับแก้วน้ำเนี่ย เราไม่ได้เปล่งวาจาออกมาเราไม่ได้กำหนด ถึงขนาดว่ามันชัดเจนแต่มันคิดไปแล้ว เนี่ย นี่เป็นความคิดที่มันเป็นธรรมชาติแต่ไอ้พวกสิ่งพวกนี้อ่ะมันไม่ทำให้เราได้เดือดร้อนหรอก นะ แต่สิ่งที่มันทำให้เราเดือดร้อนก็คือว่าเวลามันนึกคิดอะไรขึ้นมาถึงเหตุการณ์อะไรสักอย่างเนี่ย อ่า พอเห็นภาพแห่งการนึกคิดที่มันเป็นมโนภาพขึ้นมาเนี่ย เรา ไปเสริมเติมแต่งแล้วไปให้ค่าในจุดนั้น เมื่อให้ค่าลงไปแล้วก็ปรุงแต่งต่อไปมันต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ อ่า มันควรจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ให้มันได้ดังใจเรานะ อันนี้นะมันเป็นทุกข์ นะ แต่ถ้าเรา ถ้าตัวธาตุรู้ของเราเนี่ยไม่เข้าไป อ่า ไม่เข้าไปเกาะเกี่ยว นะ ไม่เข้าไปยึดเอาว่า ไอ้ความคิดปรุงแต่งเนี่ยเป็นของของตนน่ะ อ่ามันก็จะแค่รู้ รู้ว่าเขาทำงานอย่างนั้นของเขา รู้ธรรมชาติของเขาว่าเขาเป็นอย่างนั้นเองเอออย่าไปถือสามันเลยเนี่ยเหมือนเราเห็นเด็กที่กำลังเล่นนั่งเล่นขายของอยู่สองสามคนอย่างนี้ เราเป็นผู้ใหญ่เราก็นั่งอยู่เฉยๆเราไม่ไปให้ค่าเขาจะเล่นอะไรเขาจะทำอะไรก็ช่างเขา อย่างเงี้ย เออเราก็อยู่สุขสบายเราเราไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาจิตใจไปจดจ่อเนี่ย บางทีมัน มันอาจจะมีความคิดปรุงแต่งขึ้นมาซับซ้อนเข้าไปอีก เออเราอาจจะ ไปคิดปรุงแต่งว่าโอ้มันเล่นอะไรเลอะเทอะหน้าบ้านอย่างเงี้ย หรือเล่นอะไรกันไม่รู้จักเวลาเวลามันสกปรกอะไรทำนองนี้ มันปรุงขึ้นมาจากเหตุการณ์เป็นจริงนะ เขาเล่นกันอยู่สองสามคนเหตุการณ์เป็นจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน เอ่อวุ่นวายหรือว่าไม่มีอะไรมาทำให้เราเดือดร้อนแต่เมื่อเราเอาใจไปเกาะเกี่ยว นะเอาใจไปเกาะเกี่ยวไปให้ค่า ในสิ่งนั้นๆนะ เราก็จะรู้สึกว่ามันเกิดความทุกข์เพราะเราสำคัญว่า เรากำลังคิด เรากำลังคิดถูกหรือคิดผิดอะไรทำนองเนี้ย นี่แหละ ถ้าเรามามองว่าไอ้ความคิดตัวนี้น่ะอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองเขาทำงานอย่างนั้นเองอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เข้าไปยึดจริงๆแล้วเด็กเล่นเนี่ยเราไม่ได้ไปยึดที่เด็กนะ แต่พอเราคิดขึ้นมาเรายึดเอาความคิดของตนเองโดยที่เราไม่รู้ นะอันนี้เป็นหลักสำคัญ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามอง ขันธ์ต่างๆตั้งแต่รูปขันธ์นี่แหละเข้าไปนะ ว่าเป็นแค่เครื่องไม้เครื่องมือ อย่างเงี้ย เราก็จะเข้าใจ การดำเนินของชีวิตได้อย่าง อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะมันจะทำให้ความทุกข์เราน้อยลงหรือว่าถ้าเรามองเห็นจนทะลุปูโป่งมันก็สามารถที่จะขาดออกจากกันได้คือความยึดมั่นถือมั่นมันจะไม่มี นะ ธาตุรู้ของเราทุกคนนะ ที่อุบัติขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์นะ มันมีแรงผลักดันอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าจิตนั่นแหละ อ่าก็คือ การสั่งสม อารมณ์ต่างๆที่มันเกาะติดมากับตัวธาตุรู้เนี่ย นะ จิตแปลว่าการสั่งสมนะอ่าบอกให้หลายๆคลิปแล้ว ก็คือสั่งสมอารมณ์สั่งสมภพชาติมาเป็นแสนๆกับเนี่ย เออมันหมักหมมอยู่ในนี้แหละแล้วมันก็เป็นแรงผลักดันให้ธาตุรู้ของเราเนี่ยเข้าไปเกาะไปยึด ในพวกเจตสิกทั้งหลายที่มันทำงานนะเข้าไปยึดเอาในเวทนานะก็คือความรู้สึกพอใจไม่พอใจเข้าไปยึดเอาความจำเข้าไปยึดเอาความคิดปรุงแต่ง นะเอามาเป็นของของตนหมด นะ เพราะว่าในจิตนั้นมันมีตัวมีตัวมีอัตตาอยู่เต็มๆเลยมัน มันเกาะอยู่กับตัวธาตุรู้นี่แหละ นะทีนี้ถ้าเราเห็น ถ้าเราเห็นความจริงว่า ไอ้ขันธ์ทั้งหลายตั้งแต่รูปขันธ์ เวทนาสัญญาสังขารพวกนี้เนี่ยเป็นแค่เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย ตัวจิตวิญญาณของเราตัวนี้แหละ มันก็ จะปล่อยวางนะมันก็จะเกิดการคลาย เพราะรู้แน่ชัดว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรา สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของเราเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งต่างหากที่เขาทำงานอย่างนั้น นะเนี่ยเข้าใจอย่างนี้ นี่แหละเราสามารถที่จะ ดูได้ไหม อ่ะมันก็ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆฝึกดูไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ฝึกเข้าไปเป็นนะ คือรู้ว่าเขาเป็น นะ รู้ว่าขันธ์ทั้งหลายนะเขาเป็นอย่างนั้นเขามีหน้าที่อย่างนั้นอย่างนั้น แต่ว่าเรา ไม่เข้าไปเป็นอันเดียวกันกับเขา เราไม่เข้าไปยึดเอาอาการของเขาเราไม่เข้าไปแทรกแซง ไม่เข้าไปห้ามปรามไม่เข้าไปสนับสนุน เพียงแค่รู้ เห็นไหม นี่แหละ ปัญญามันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้แหละเกิดขึ้นที่รู้นี่แหละไอ้วิญญาณมันก็แปลว่ารู้อยู่แล้วแหละวิญญาณแปลว่ารู้แจ้งรู้เสียดอยู่แล้ว อ่า แต่มันจะไปถึงขั้นเป็นพัฒนาไปเป็นตัววิชาเป็นอาโลโก ในระดับสูงสุดมันก็ เริ่มต้นจากตรงนี้แหละ ความเข้าใจจากตรงนี้แหละที่จะนำพาไปสู่เส้นทางซึ่งเป็นมรรควิถีที่เราจะต้องปฏิบัติกันไป นะทำซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้แหละ ภาวิตาพหุลีกตาเจริญให้มากกระทำให้มาก อ่าท่านก็บอกไว้อยู่ มันไม่ได้มีอะไรมากซับซ้อนนะ อ่าที่มันซับซ้อนนะเพราะว่าเรามันมีความอยากรู้ มันก็เลยเป็นพวกพุทธิจริตเป็นพวกที่ อ่า ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอในความรู้อ่ะ อ่า พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้อยู่เหมือนกันนะ อ่าจะรู้ถ้อยคำอะไรมากมายแต่ถ้าหากมันไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระมันรู้เอ่อมันมันสู้กับเรารู้ไอ้ ประโยคประโยคเดียวไม่ได้ที่มันมีความหมายที่มันแก้ทุกข์ได้นะ นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมแบบใบไม้กำมือเดียวเนี่ย เรารู้อยู่ที่ตรงนี้นะเพราะมันเป็นร่างกายจิตใจของเราโดยเฉพาะมันไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นไม่ได้เกี่ยวกับศาสศาสนสถานศาสน สมบัติอะไรทั้งสิ้นนะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับ ศาสนธรรมที่เป็นภายนอกหรือพิธีกรรมอะไรต่างๆมันเป็นเรื่องของเราโดยแท้ มันเป็นเรื่องรูปธรรมนามธรรมของเราโดยแท้ เนี่ยเรียนที่ตรงนี้ นะแล้วมันจะมีใครมาบงการมีใครมาบังคับเราไหมมีแต่เราเท่านั้นที่เป็นผู้มีศรัทธามีความเต็มใจที่จะประพฤติปฏิบัติที่จะศึกษาเรียนรู้ คนอื่นเขาจะว่ายังไงมันก็ เป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องของเรามันเป็นยังไงกันนะเรื่องของเราเรารู้หรือยังเนี่ย เรามีความมุ่งหมายอะไรในชีวิต นะเราต้องการอะไรในชีวิตเราก็จง มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการที่จะประพฤติปฏิบัติ ในสิ่งนั้นๆอันนี้แหละเป็นหลักที่สำคัญ อ่า ท่านว่าเงิน กหาปณะของคนอื่นนี่มีแม้จะมีตั้งพัน แต่ก็สู้กหาปณะ ของเราเพียงแค่กหาป กหาปณะเดียวไม่ได้ นะ กหาปณะก็คือค่าของเงินในครั้งพุทธกาลเนี่ยนะท่านกล่าวไว้อย่างนี้ก็เหมือนเงินบาทอ่ะคนอื่นแม้จะมีสักพันบาท เออ มันไม่ได้เกี่ยวกับเราของเรามีแค่บาทเดียวเนี่ยแต่มันมีค่าสำหรับเรา เออเขามีพันบาทเขาไม่ได้แบ่งเราใช้หรอก เออ เรามีบาทเดียวมันเป็นมีคุณค่า นะอาจจะซื้อฮอนอมสักลูกก็ ก็ยังดีอ่ะ นะก็ทำให้สดชื่นอ่ะ แต่ตังของคนอื่นเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนในกระเป๋าเนี่ย เออมันไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับเราเลย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจะต้องให้กำลังใจตนเอง นะ ในวันนี้พระอาจารย์จะมา พูดนี่แหละตระตระหนักถึงในเรื่องของ อ่า การศึกษาลงไปที่ขันธ์ห้าที่ชีวิตจิตใจจิตใจของเรานี่แหละว่า เราจะมองขันธ์กันอย่างไร นะเพื่อที่จะไม่ให้ ธาตุรู้ของเราเนี่ยมันไม่วิ่งตามเข้าไป ในธรรมประกอบหรือว่าเจตสิก เจตสิกขันธ์ คือมันเป็นอาการอ่ะสิ่งเหล่านั้นเป็นอาการ นะ เรา ให้ตัวรู้ของเราเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ ตัวที่ใช้งานเขาเฉยๆ แต่ตัวเองไม่ได้ทำงาน รู้ว่าลูกน้องเขาทำงานยังไงยังไง แค่นั้นแหละไม่ต้องลงไปช่วย นะ ตาเห็นรูปเขาก็ทำงานของเขาเรามีหน้าที่รู้ เวลาจะเกิดความคิดก็ให้รู้ว่าไอ้สังขารมันกำลังทำงานเนี่ยลูกน้องอีกคนหนึ่งกำลังทำงานอย่างเงี้ย เราก็รู้ เราไม่ได้รู้เพื่อที่จะให้อะไรสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จนะ เรารู้เพื่อที่จะเข้าใจ เอ่อมันไม่เกี่ยวกับว่า ตาเห็น รูปเห็นการเห็นงานแล้วเอองานจะต้องสำเร็จอย่างง้นอย่างนี้ อ่า หูได้ยินเสียงเสียงมันจะต้องไพเราะอย่างง้นอย่างนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น เออไม่ใช่ว่า จะให้ สิ่งต่างๆที่เขาทำงานอยู่นะให้มันได้ดังใจของตนเอง อ่ามันไม่มีอะไรเป็นอะไรมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำงานตรงๆ ตามกฎเกณฑ์ตามหลักเกณฑ์ของธรรมชาติ อ่าแต่ที่มัน เดือดร้อนวุ่นวายอยู่เพราะว่า อ่าตัวธาตุรู้ของเราเนี่ย มันมี ตัวจิตอวิชชาเนี่ยมันสั่งสมอยู่มันเป็นแรงผลักดันอยู่มันถึงอยากจะไปให้ตาเห็นรูปก็อยากได้ดังใจหูได้ยินเสียงก็อยากได้ดังใจ นะความรู้สึกก็อยากได้ความรู้สึกดีๆเอ่อความจำก็อยากจะได้จำสิ่งดีๆไป ไปจนชั่วชีวิตอ่ะเออ เวลาความคิดก็อยากให้เกิดความคิดดีๆที่ถูกอกถูกใจเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะว่า ตัววิญญาณธาตุหรือว่าธาตุรู้เนี่ยมันยังมีพวกอาสวะมันนอนเนื่องอยู่เขาเรียกว่าอนุสัยน่ะ คือมันมีสันดาน เออมีสันดานเก่าอยู่ นะ แต่เราจะลบล้างสันดานเก่าออกจากนี้ไปได้เนี่ยเราจะต้องรู้หน้าที่ของขันธ์ทุกขันธ์ให้มันชัดเจนแจ่มแจ้งก่อน อ่าและตัวนี้มันก็จะค่อยๆปล่อยวางไปเรื่อย นะ อันนี้อันนี้ปฏิบัติแบบวิธีการปล่อยวางนะคือให้มันถอยออกเรื่อยๆ ให้จิตอวิชชาเนี่ยมันถอยออกเรื่อยๆแล้วตัวที่เป็นวิชามันก็จะดันผลักดันเข้ามาเรื่อยๆสติปัญญาผลักดันเข้ามาเรื่อยๆไอ้ตัวโง่ตัววิชามันก็ต้อง อ่าหลุดออกค่อยๆคลายออกมาหลุดออกมาเรื่อยๆมันจะเป็นลักษณะนี้ นะ หรือถ้าใคร ทำการเจริญสติที่ สติสมาธิถ้ามันประกอบกันดีแล้วเนี่ยมันสมดุลกันแล้วเนี่ย เมื่อมันเห็นการปรุงแต่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วมันรู้ทันอาการเนี่ย มันก็สามารถที่จะดีดออกได้เลยหรือว่ามันระเบิดไปเลยอย่างนี้ก็มี นะแล้วแต่ แล้วแต่ความไวแล้วแต่กำลังของอ่าสติสมาธิ มันมีหลายรูปแบบหลายวิธีการในการที่เราจะปฏิบัติเนี่ย อ่า แต่ว่า เราจะต้อง ศึกษาให้มัน รู้แจ้งชัดเจนอยู่ในตัวนี้แหละเป็นหลัก เราอย่าไปยึดถือวิธีการถ่ายทอด เราต้องยึด เอา ความจริงที่เป็นประสบการณ์ของเรานั้นแหละมาเป็นพยานหลักฐาน ให้แก่ตัวเราเอง นะในคลิปนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็หวังว่าท่านทั้งหลายจะเข้าใจวิธีการ ดูขันธ์ให้แจ่มแจ้ง